รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by Hafele.
สนับสนุนโดย เฮเฟเล่ สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ในห้องน้ำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับวิกกี้เช่นเคยทุกวันอาทิตย์กับรายการ Ideas Today by Hafele Ideas ดีเพื่อคนรักการตกแต่งบ้านค่ะ สำหรับวันนี้โอ้โหวิกกี้มีไอเดียมาฝากสำหรับคุณผู้ชม โดยเฉพาะแม่บ้านที่ชอบทำอาหารหรือว่าชอบทำขนมเค้กช่วง long weekend หรือว่าเป็นช่วงที่ลูกๆเราปิดเทอมวันนี้เนี่ยไอเดียของวิกกี้เหมาะที่สุดละค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดละค่ะคุณผู้ชม คือสมัยนี้นี่นะคะ พื้นที่นะคะหายากมากๆที่วางเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ลงตัวทุกอย่างในพื้นที่ที่ จำกัดนะคะ แต่คราวนี้เนี่ย รับรองว่า ไอเดียของเราถูกใจทุกคนโดยเฉพาะแม่บ้าน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับในบรรดาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นิยมนำมาติดตั้งในครัวสวยๆของบ้านเรานั้น นอกจากเตาทำอาหารแล้ว เตาไมโครเวฟก็ถือว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงมาก เพราะสามารถอุ่นอาหารหรือทำอาหารง่ายๆ และยังประหยัดเวลาอีกด้วยครับ แต่ถ้าอยากจะทำอาหารประเภทอบและย่างเพิ่มขึ้นมาอีก คุณผู้ชมก็จะต้องซื้อเตาอบเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับวันนี้ในรายการ ไอเดีย ทูเดย์ มีเครื่องใช้ไฟฟ้ารูปแบบใหม่ที่ออกแบบมาให้เตาไมโครเวฟและเตาอบไฟฟ้าอยู่ในเครื่องเดียวกัน สามารถอุ่นอาหาร ย่างและอบอาหารได้ครับ
สำหรับ เครื่องครัว built-in ตัว Microwave แล้วก็ Oven ในเซตนี้นะครับ ในส่วนของ Oven เราก็จะมี เก้า โปรแกรมหลัก แล้วก็มีส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้จะ matching กับในส่วนของ Microwave นะครับ ซึ่งในส่วนของ Oven เนี่ยเราจะมี สาม ฟังก์ชันหลักก็คือสำหรับย่างอบ แล้วก็มีพัดลมร้อนสำหรับการทำเบเกอรี่เล็กๆสำหรับภายในจะเป็นสแตนเลสที่สำคัญคือสามารถทำความสะอาดได้ง่าย หลังจากการใช้งานแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ผ้า นุ่มๆครับชุบน้ำอุ่นแล้วก็บีบมันหมาดเช็ดทำความสะอาดได้เลย
เตาอบ Microwave แบบนี้เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะใช้วิธีการทำอาหารให้สุกด้วยคลื่น Microwave หรือจะเลือกใช้การย่างด้วยความร้อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่คิดค้นมาเพื่อตอบโจทย์ ในการใช้ชีวิตที่ต้องการความสะดวกสบาย ในขณะเดียวกันก็ไม่เปลืองเนื้อที่ในการติดตั้ง ซึ่งจะใช้วิธีการติดตั้งแบบ built-in ให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ได้ทุกสไตล์เลยครับ
สำหรับเครื่องครัว built-in นะครับที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยเราจะทำให้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของคนสมัยปัจจุบันคือส่วนใหญ่จะเป็นห้องชุดที่เป็นคอนโดนะครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่เป็นเครื่องครัว built-in เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Microwave หรือว่า Oven จะต้อง matching และทำให้รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของห้องครัวที่ดูแล้วมีความสวยงาม
ด้วยขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป วัสดุภายนอกที่ทำจากกระจกเงาดำ และมีแผงควบคุมการทำงานที่เป็นระบบอัตโนมัติ ซึ่งทำจากสแตนเลสสตีลอย่างดีนะครับ ทำให้เตาอบ Microwave นี้สามารถเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำให้ครัวของคุณนั้นดูสวยทันสมัยขึ้นอีกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญไปแล้วนะคะว่าฟังก์ชันการทำงานของ Microwave Oven ไปแล้วนะคะว่าสามารถจะอบย่างหรือว่าอุ่นอาหารด้วยนะคะในช่วงเบรกต่อไปนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววิกกี้จะพาไปชมอีกโครงการหนึ่งที่บอกได้เลยว่าโรแมนติกสุดๆนะคะคุณผู้ชม location ของเขานะวิกกี้ชอบมากนะคะแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดย Hafele อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว
คุณผู้ชมคะเราอยู่ช่วงเบรกสองของรายการ Ideas Today by Hafele ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองว่าวิกกี้เคยพูดถึงโครงการที่ location โรแมนติกสุดๆนะคะ เป็นโครงการที่ Horizon Residences ที่เกาะสมุยค่ะคุณผู้ชม คอนเซปต์ของเขานะคะคุณผู้ชมคือ staying in a home from home แล้วที่สำคัญที่สุดล่ะค่ะคุณผู้ชม location ของเขาคือสะดวกสบาย สามารถจะเดินไปช้อปปิ้ง ไปว่ายน้ำเพราะว่าหาดของเขาเนี่ยเดินไปสักระยะนึงก็ถึงละค่ะ แล้วส่วนคอนเซปต์ของเขาแล้วก็สเปคของห้องหรือว่ารายละเอียดของห้องของเขาก็เราไปฟังจากผู้ดูแลของโครงการคุณเบนจามินค่ะ
คุณผู้ชมครับ โครงการ Horizon Resident เกาะสมุยแห่งนี้ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมแบบ low-rise ที่อยู่ใกล้ๆกับหาดเชิงมนของเกาะสมุยนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นทำเลที่สามารถเดินทางไปสถานที่อื่นๆได้อย่างสะดวกสบาย หรือถ้าผู้พักอาศัยที่มาแล้วไม่อยากจะออกไปไหน ทางโครงการก็มีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ ไว้ให้ผู้พักอาศัยได้พักผ่อนแบบส่วนตัว ดูแล้วบรรยากาศดีไม่ต่างจากรีสอร์ทหรูๆเลยทีเดียวครับ
Horizon Resident จะเป็นจะเป็นคอนเซ็ปต์ ให้ลูกค้ามัน บริการแบบดูมัน hotel management มันที่ดูแลเรื่องทุกอย่างมันไม่ต้องคิดมากเวลามาเที่ยวที่ Horizon Residence เรื่องก่อสร้างจะเป็นอาคารเดียวในสมุยที่มีที่สร้างกับเหล็กเพราะเราคิดว่าถ้าสร้างอาคารที่ดูดีที่เป็นแบบ green ที่มัน high luxury นิดนึง ลูกค้าน่าจะชอบจะมีสระว่ายน้ำสองที่ ที่ใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรจะมีฟิตเนสด้วยก็เลยแต่อยากไปทะเลหรืออยากไม่อยากเดินมันจะมีรถตู้ที่จะส่งไปด้วย
โครงการ Horizon Resident เกาะสมุยนั้น นอกจากความสวยงามสะดุดตาจากภายนอกแล้วนะครับ ภายในห้องพักก็มีการออกแบบพื้นที่การใช้งานให้เหมือนบ้านหลังที่สองเลยครับ มีส่วนของห้องนั่งเล่น ห้องทานอาหาร และห้องครัวขนาดใหญ่ที่ติดตั้งเตาไฟฟ้า และเครื่องดูดควันไว้พร้อมให้ทำอาหารรับประทานเองได้ทุกเวลาที่ต้องการเลยครับ
เราใช้ product ของ Hafele ในชุดครัวแล้วฮาร์ดแวร์ของประตู เราใช้เลือก Hafele เพราะเป็นเป็นแบรนด์ชื่อเสียงที่ใช้ทุกที่ในโลกที่มีบริการลูกค้าดีมาก ใน unit เราใช้ตู้อบของ Hafele แล้ว hood กับ oven as well.
คุณผู้ชมคะ The Horizon Residences นะคะตั้งอยู่ที่เกาะสมุยซึ่ง location ของเขาเนี่ยก็เป็น location ที่ดีที่หนึ่งนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะคุณผู้ชมการเลือกอุปกรณ์ก็ให้ความสำคัญแต่ที่สำคัญที่สุดทางของการ เลือกรุ่นที่เป็น Coastal Series ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่เคลือบกันสนิมนะคะ ถึงแม้ว่าเคลือบกันสนิมนะคะคุณผู้ชม แต่ยังไงก็แล้วแต่ที่สำคัญที่สุดต้องบำรุงรักษาจะได้อุปกรณ์ของเราอยู่กับเรานานๆแล้วก็ดูสวยงามอย่างเหมือนบ้านของเราเองค่ะ สุดท้ายขอขอบคุณโครงการ Horizon Residences เกาะสมุยที่แชร์ไอเดียของเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะน่าเสียดายจังเลยนะคะ เวลาของรายการ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ในเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า ถึง ห้าโมงห้าสิบห้า นาทีค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย.